นี่ครับ เยี่ยมยุทธสวนอาหารปีกไม้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ ไฟต์นี้
สวนอาหารปีกไม้ครับ
อยู่ที่สระบุรี
ครับผม
มีใครเป็นคู่บังคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีเยอะแยะเลยครับ
ก็พวกน้องๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดกิโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเด่นทุ่งทอง
ครับผม
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยเหรอ
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
อะไรครับ
ได้ดูการต่อยเขามาไหมศึกษา
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจะ
มวยเดินมวยบู๊เหมือนกันครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
ก็ตั้งรับครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ อย่างล่าสุดนี่เราต่อยไว้ บางอย่างเปิดโควิดมา
ต่อยครับ
กี่ไฟต์แล้ว
ต่อยหนึ่งไฟต์ครับ
ไปต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่บุรีรัมย์ครับ
ออกไปต่อยบุรีรัมย์นอกรอบหรือ ช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อย เวทเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ ตอนนั้นห้าสิบเจ็ดโลครับ
อืม แล้วเป็นไงผลเป็นไง
แพ้คะแนน
แพ้คะแนนเขามาอืมแล้วเราก็มาต่อวันนี้ ไฟต์ที่สอง
ครับ
อืม อย่างเมื่อกี้สอบแล้วมีปัญหาไหมน้ำหนัก
ไม่ครับ
เมื่อกี้มาเกินประมาณเท่าไหร่
กินมาครับ
อ๋ออ๋อกินมา ปล่อยปล่อยมาว่างั้นเถอะ
ครับ
กินมาเมื่อกี้เกินอยู่เท่าไหร่นะ
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะสบายสบาย เราคุมคุมมามากี่กิโลครับอย่างที่นี่ไฟต์นี้
ประมาณห้าโลครับ
ห้าโล เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมาครับ
ประมาณไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ถึงร้อยยัง
น่าจะครับ
เกือบได้เนาะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ